มือปราบสัมภเวสี มือปราบสัมภเวสีของเราจะสามารถช่วยครอบครัวของพี่ตุ่มและปลดปล่อยวิญญาณสัมภเวสีได้หรือไม่ไปติดตามชมกันต่อเลยครับ
ไปเอารถมาเลยแล้วเอาถุงไปให้ผมจุดตรงนี้บอกก่อน ผมรอตรงนี้ก่อน
หมอปลา
ทูบกี่ดอก
ได้ให้ลูกชายพี่ตุ่ม
ทูบดอกเดียว แล้วเอารถเอาตรงนี้ไปก่อน
ไปนำรถมา
ทูบดอก
แล้วเอาธูปหนึ่งดอก
อันนี้คือไหวไหมยกไหวไหม
มาให้พี่ตุ่มจุดบอกกล่าวสัมภเวสีในไม้ตะเคียน
น่า
น่าไปเอาถูกมาพี่แล้วก็นโมสามจบ แล้วพี่ก็บอกดวงวิญญาณสัมภเวสีที่เขาสถิตอยู่ในตอตะเคียนตอนเนี้ย พี่บอกเขาว่าเดี๋ยวพี่จะให้เขาเนี้ยไปรับบุญรับกุศล ให้เขาออกจากสถานที่ตรงเนี้ยเพื่อให้เขาไปผุดไปเกิดเพราะว่าสิ่งที่พี่จะเอาเขาไปเนี่ย เราไม่ได้เขาไปเข้าฟันแทงแต่เราต้องการเอาดวงวิญญาณเขาเนี่ยให้เขาหลุดพ้น ให้เขาไปรับบุญรับกุศลให้ไปผุดไปเกิดเสีย
ผีสัมภเวสีทั้งหลาย จงไปอยู่ในที่ที่สมควรที่จะอยู่
พอจุดธูปบอกเสร็จทุกคนก็ได้ช่วยกันยกไม้ตะเคียนขึ้นรถ
แล้วพี่เดี๋ยวเอาไว้ล้างรถเทเราแล้วเอาไว้ตรงข้างโหลงนั่นแหละแล้วก็ใส่ถุงยกมาสองเส้นคู่กัน
เพื่อไปทำพิธีต่อที่ศาล ที่พวกชาวบ้านรวมเงินกันสร้างให้
ต้องลงไหมเอาอยู่บนรถนี่แหละ ไปลงเลย เรื่องว่าแตะไม่ได้ ก็คือมันจะต้องมีได้ต้น ที่เอาได้ใช่ไหมผม พี่เอาของนี่มาให้ผมเลยเอาชุดไทยลงมาเลยพี่เอาของต้องลงมา
บางวันตาแกยังมาทาลิปสติกอยู่นี่เลย
ฮะ
ตา
เขาคือพอนายตะเขียนเขาว่าเขามาแฝงดิ
นั่นแหละแกมาทาเล็บแกมาทา
ให้แกมานั่งสวยครับ ให้ต้ามา
ไหนพ่อล่ะ
ให้ต้ามา
หมอปลาได้ให้พี่ตุ่ม
พี่ขอน้ำแก้วนึงด้วยขอน้ำแก้วนึงด้วย
เปลี่ยนของที่จะทำพิธีที่ศาล
น้ำท่วมไหม
ไม่ท่วม
แต่พอเริ่มทำพิธี พ่อของพี่ตุ่มกลับหายตัวไป เธอจึงรีบให้ลูกชายขับรถมอเตอร์ไซค์
เอาแกไป ไหนก็ได้
ออกตามหากัน ตอนนี้ทุกคนดูจะเป็นวิตกกังวลอย่างมากครับ
เอาพี่ชูกระทะเขาแล้ว
แต่พอผ่านไปได้สักพัก
มันหายพอเขาว่าให้
ลูกชายของพี่ตุ่มก็พาพ่อกลับมาได้ครับ
คุณตาจุดธูปให้ผมดอก
พิธี จึงเริ่มขึ้น
เดี๋ยวผมจะคุณตาสินะคุณตานโมสามจบแล้วคุณตาก็จุดธูปขอเข้ามาเขาเสีย
แกทำแกพูดไม่เป็น
แล้วบอกเขาว่าไอ้ดวงวิญญาณทุกดวงเนี้ย ที่คุณตารับเขามาไว้เนี้ย โดยความรู้หรือความรู้ไม่เท่าถึงการเนี้ยคุณตาเนี้ยขอให้พวกเขาเหล่านั้นอ่ะอโหสิกรรมคุณตาด้วย เนี่ยคุณตาอธิษฐานจิตอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ ปลดปล่อยดวงวิญญาณเข้าไปเสียว่าดวงวิญญาณที่เข้ามาอยู่กับคุณตาเกิดจากการ อัญเชิญมาหรือว่าการรู้ธรรมหมายถึงการที่คุณตาได้ทำเนี่ยพระดวงวิญญาณเนี่ยเขามารับสมบูรณ์สุกุศล
เนิกเอานะ
ให้นึกคำที่เป็นมหามงคลนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สะระชังสะเนนังสะพันตุงนะนิทังปะนิตานุภาโวสัทธารักขตุเตพระโมคคัลลานยันพระสารีบุตรพระพุทธกุศลโตพระโกนาคมโนพระพุทธเกิดสัพพุทโธมหาปัจจาธิปพระปกเกล้าเจ้าอยู่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอนันทมหิดลพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลพระสยามเทวาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ด้วยพระพุทธังปฏิคามิธรรมังปฏิคามิสังฆังปฏิคามิสมุติธรรมโตสมุตินานุปปะพุทธังตังสัพพะเตสุฐานด้วยพระพุทธังปฏิคามิธรรมังปฏิคามิสังฆังปฏิคามิ อิมาสมิงจะเสมานาเคเตธรรมตัสสะตายุนัสสตาสานสานิพุทธปะเคเตอิมาสมิงจะเสมานาเคเตธรรมตัสสะตายุนัสสตาสานทักขะตุตะเตธรรมตัสสะตายุนัสสะทาระปะเคเตทักขะตุตุนะต สัตสัพเพเทวามังคละอตุสัพพทาเอเตนะวะเตเตนะสัพพสุถี พระวันตุเต ตาเอามือจุ่มนี่ พี่ช่วยมือจุ่ม
กระจุมกี่นิ้วคะ
นิ้วเดียวพี่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้จงสำเร็จแต่ดวงวิญญาณสัมภเวสีทุกตนทุกท่านที่สิงสถิตอยู่ในสถานที่ตรงนี้ทั้งที่เกิดจากการรับมาเองหรือไม่ได้รับมาเองขอให้วิญญาณท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงรับส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านี้เพื่อให้ท่านพวกท่านทั้งหลายจงไปอยู่ในภพในภูมิของท่านนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ พี่ช่วยกันยก ช่วยยกมาลด
พอทำพิธีเสร็จ พี่ตุงและญาติญาติก็ได้นำข้าวสารและน้ำมนต์ไปโปรยและประพรมรอบบริเวณบ้าน ส่วนชาวบ้านที่เหลือก็ช่วยกันยกไม้ตะเคียนอีกครึ่งหนึ่งขึ้นรถแล้วนำไปไว้ที่วัดครับ
โอ้
พอถึงวัด พระก็ทำพิธีสวดอีกครั้ง และให้ทุกคนช่วยกันนำไม้ตะเคียนทั้งสองท่อน ลงมาวางไว้ที่ลานวัด ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ
ที่นั้นมาว่าอีหยังอีตายบ่
หมอปลาคะพี่ตุ่มเขาไปพบหมอปลาด้วยเรื่องอะไรคะ
พี่ตุ้มเขาไปขอความช่วยเหลือเรื่องที่ว่าพ่อเขาเนี่ยเอาท่อนตะเคียนไว้ในบ้านเพื่อจะเอาท่อนตะเคียนท่อนเนี้ยไปเผาถ่านเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงในการประกอบอาหารเขา พอหลังเจ้ามาแล้วเนี่ยวันละ2 วันเนี่ยพอกมีอาการเป็นไปคือชักแล้วก็ป่วยเป็นมีสาเหตุ ที่บ้านก็เลยเชิญตะเคียนตัวเนี้ยจากที่จะเผาเนี่ยมาสร้างหลงสร้างซานไว้โดยมีพวกบรรดาลางสงเนี่ยเขามาทำพิธีไว้ หลังจากนั้นพ่อก็ไม่รู้จักหาย3 วัน 4 วันไข้แล้วผมก็บอกเขาว่าถ้ามันเป็นแบบเนี้ยถ้าพี่เสนออะไรไปแล้วอ่ะพี่ต้องยอมให้ผมมาทำพิธีนะ เช่นถ้ามาเอาออกไปพี่ก็ต้องยอมพี่จะเสียได้กะสิ่งนี้ไม่ได้แต่เขายอมเลยผมต้องเดินทางมาที่กบินทร์บุรีนี่นะครับเพื่อมาช่วยเหลือครอบครัวเขาครับ
แล้วหมอปลาทำพิธีอะไรบ้างคะวันนี้
อย่างในที่ผมมาทำพิธีเนี่ย ไม่ได้ขับไล่ใครเลยเพียงแต่เอาดวงวิญญาณนางตะเคียนเนี่ยที่เขามาเล่นงาน พ่อเขาเนี่ยแล้วก็มาเซฟ สวาดกับพ่อเขาเนี่ยให้ดวงวิญญาณเนี่ยเขารู้จักผิดจากถูกจากชั่วจาก ดีให้เขาได้หลุดพ้นอย่างนี้ครับไม่ได้ขับไล่ใครเลยเพียงแต่ให้ดวงวิญญาณตรงเนี้ยแผ่กุศลเขาไปผมอยากจะฝากถึง สำนักหรือว่าวัดบางวัดที่ปัจจุบันเนี่ยชอบเอาท่อนตะเคียนเนี่ยมาทำเป็นเครื่องของขลังเพื่อมอมเหมาเพื่อหลอกประชาชน ผมอยากจะฝากว่า นางตะเคียนเนี่ยเขาอยู่ในภพในภูมิเขาแล้ว คุณอย่าเอาการปลุกเสกดวงวิญญาณเนี่ยมาหากินนะครับเพราะสิ่งที่คุณได้เงินไปเนี่ยมันไม่คุ้มกับดวงวิญญาณเนี่ยมาจ้องเวรจ้องกรรม กับการไปรับเครื่องของคุณมาบูชาเพราะปัจจุบันเนี่ยตัวผมเหนื่อยเหลือเกินจากการที่พวกคุณเนี่ยเอาพวกท่อนตะเคียนเนี่ยมาทำเป็นเครื่องของขลังแล้วนางตะเคียนแล้วเนี่ยมาแฝงคน แล้วเนี่ยพอไปหาคุณแล้วคุณกลับไล่กับมันมูลมาแต่ตัวผมเองอ่ะไม่ได้เงินจากพวกคุณแต่ผมต้องช่วยเหลือเขาผมขอฝากไปเถอะนะครับ
พี่ตุ่มคะหลังจากที่หมอปลาทำพิธีให้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
แบบรู้สึกโล่งค่ะสบายใจ อยากขอบคุณหมอปลามากๆค่ะแล้วขอบคุณทีมงานด้วยที่มาช่วยเราแบบ สะสางวันนี้เนาะ ที่เราข้องใจทุกอย่างมันหายไปหมดเลย รู้สึกดีมากค่ะรู้สึกสบายใจ
แล้วที่ตอนนี้คุณพ่อหายดีแล้ว
หายแล้วค่ะดีขึ้น แต่แกก็ยิ้มออกนะแกบอกโล่งมาก ค่ะแกบอกว่าโล่งมาก รู้สึกดีค่ะ แล้วก็ อยากขอบคุณหมอปลามากๆที่มาช่วยพวกเราที่มาช่วยแบบ ไม่มีใครที่จะมาช่วยเราได้เนาะตรงนี้เนาะอยากขอบคุณมากค่ะ
ชีวิตของเรา ล้วนตั้งอยู่บนความไม่แน่นอน ทุกสิ่งไม่มีสิ่งใดที่จะอยู่จีรังยั่งยืน ทุกอย่างย่อมเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา การยึดติดกับวัตถุไม่ได้ทำให้เรามีความสุข แต่การปล่อยวางต่างหากที่ทำให้ชีวิตของเราพบความสุขได้ ดังคำของท่านพุทธทาสภิกขุที่ว่า มีกูก็มีกรรม หมดกูก็หมดกรรม สำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับหรือเชื่อว่าถูกคุกคามจากฝีมือของภูตผีสิ่งเหนือธรรมชาติรายการมือปราบสัมภเวสีอาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยคุณได้สามารถติดต่อรายการได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ พิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากรายการกติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้หรือโพสต์ข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการพร้อมระบุชื่อตอนมาทาง Facebook รายการมือปราบสัมภเวสีเราจะคัดเลือกผู้โชคดีสัปดาห์ละ3รางวัล
แม่ก็โทรบอกว่าเนี่ยรถชนโรงพยาบาลแจ้งว่าพ่อกับหลานเสียหมดแล้ว
สายใหญ่แห่งวิญญาณ อุบัติเหตุพรากชีวิต
ผีอำไม่เห็นเป็นตัวนะแต่เห็นเหมือนว่ากอดเลยสนิทเลย
ยิ่งตอนเขาตายใหม่ๆพอเขามาเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะต้องทุบห้องเขาทุกครั้ง
ตายไม่ไปเกิด
แล้วคนข้างบ้านเขาก็จะเห็นผู้ชายยืนหน้าต่างอะไรเงี้ย